มาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่า ผลหารในข้อใดมีค่ามากที่สุด ทีนี้มาดูการหารทศนิยมนะครับการหารทศนิยมเราก็ทำให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับโดยวิธีง่ายๆก็คือเราเลื่อนจุดได้ครับเลื่อนจุดเลยนะครับผมเนี่ย เลื่อนจุดอ่ะอันนี้ อันนี้ตัวตั้งอันนี้ตัวหารนะครับ เลื่อนจุดตัวหารไปด้านขวาให้กลายเป็นจำนวนเต็มนะครับคือพูดง่ายๆก็คือเลื่อนไปให้หมดนั่นแหละ อันนี้เลื่อนมาครับเลื่อนมานี่ปุ๊บ เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งกลายเป็นเลขเก้า ถ้าเลื่อนจุดตัวหารเราก็ต้องเลื่อนจุดตัวตั้งให้เท่ากันนะครับ ตัวหารเลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งตัวตั้งก็เลื่อนหนึ่งตำแหน่งเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เลื่อนมา ปุ๊บอย่างนี้เป็นหกสิบสาม ก็จะได้เป็น หกสิบสามหารด้วยเก้านั่นเองครับ เก้าคูณอะไรได้หกสิบสาม เก้า เจ็ด หกสิบสามนะครับอ่ะอันนี้ได้เจ็ด อ่ะดูขอไข่นะครับ ขอไข่เลื่อนจุดตัวหารนะครับ เลื่อนมาหนึ่ง สองอันนี้เลื่อนมาสองตำแหน่งกลายเป็นสามนะครับ เลื่อนตัวหารแล้วก็ต้องเลื่อนตัวตั้งด้วยนะครับเลื่อนมาปึ๊บปึ๊บสองตำแหน่งเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็นยี่สิบเอ็ดหารด้วยสามนะครับ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยสามนะครับ สามเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้ได้เจ็ดนะครับ ไปดูข้อคอควายบ้างครับคอควาย เลื่อนจุดตัวหาร เลื่อนมาหนึ่ง สอง สามตำแหน่งกลายเป็นเลขสี่นะครับ ตัวตั้งก็ต้องเลื่อนสามตำแหน่งเช่นกันนะครับเลื่อนมา หนึ่ง สอง อันนี้ไม่แค่สองครับ ถ้ามีไม่เท่ากันให้เลื่อนไปอีกนะครับนี่มาเลยปุ๊บอย่างนี้เลย เป็นสามแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีให้เราเติมศูนย์เข้าไปครับเติมศูนย์ข้างหลังแบบนี้นะครับ ได้เป็นสองร้อยแปดสิบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็นสองร้อยแปดสิบ หารด้วยสี่นั่นเองนะครับ สองร้อยแปดสิบหารด้วยสี่อ่ะเราก็หาคำตอบมาครับ อ่ะเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้สองแปดศูนย์ส่วนสี่นะครับ อันนี้ก็ตัดเลยครับชึบสี่หนึ่งได้สี่ชึบสี่เจ็ดยี่แปดอ่ะ สี่ศูนย์ได้ศูนย์นะครับได้เจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ได้เจ็ดสิบ มาดูข้ององูนะครับ ข้ององู เลื่อนจุดตัวหารนะครับเลื่อนมา หนึ่ง สอง สามกลายเป็นเจ็ดนะครับทีนี้ตัวตั้งมันไม่มีจุดถ้าตัวตั้งไม่มีจุดให้เราเติมศูนย์เข้าไปนะครับ เมื่อกี้ตัวหารเราเลื่อนไปสามตำแหน่งนะครับตัวตั้งเราก็เติมศูนย์ไปสามตัวเลยนะครับอันนี้ก็จะได้เป็น สี่สิบเก้าใส่ศูนย์เข้าไปสามตัว หารด้วยเจ็ดนะครับ ก็จะได้เป็น สี่หมื่นเก้าพัน หารด้วยเจ็ดนะครับอ่ะ เราก็หาค่าออกมาครับ สี่ เก้า ศูนย์ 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 ส่วนเจ็ดนะครับอ่ะอันนี้ตัดเลยครับชึบเจ็ดหนึ่งได้เจ็ดชึบเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านะครับอ่ะอันนี้ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับได้ เจ็ดพัน นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ เจ็ดพัน ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้ององูนะครับงองูมีค่ามากที่สุดนะครับ กางองูได้เลยครับผม ชึบชึบอ่ะ ก่อนจะไปต่อนะครับอยากจะฝากไว้อีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งความจริงเราทำเป็นเศษส่วนก็ได้นะครับอันเนี้ย หกจุดสาม หารด้วย ศูนย์จุดเก้า นะครับ หกจุดสาม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือมีส่วนเป็นสิบนะครับก็จะได้ หกสิบสาม ส่วนสิบนะครับ หารด้วย ศูนย์จุดเก้า ก็คือ เก้า ส่วนสิบ ทีนี้พอเป็นเศษส่วนเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษเลยนะครับผม ก็จะได้เป็น หกสิบสาม ส่วนสิบ คูณสิบ ส่วนเก้า แบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ตัดได้ครับชึบชึบสิบตัดกันได้อันนี้เก้าครับชึบเก้า หนึ่งได้เก้าชึบเก้า เจ็ด หกสิบสามอันนี้ก็จะได้เจ็ดนั่นเองนะครับซึ่งก็ตรงกันกับอันนี้ สำหรับข้อขอคองอก็สามารถทำวิธีเดียวกันได้นะครับผมอันนี้ก็คือสองวิธีที่อยากจะฝากไว้นะครับผม โอเคนะครับ